สำหรับพวกเราที่สนใจ ในแนวคิดทีมติดเครื่องกรรมดีสู่ทีมเซียนดีนะครับโอ้โห อยากให้ไปลองลับสมอง ลองคิดค้นลองอะไรบางอย่างลองวิดีโอหมายเลขต่างๆมา วิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาต่อยอด ถามว่าอยากให้ฟังวิดีโอนี้เลยไหมไม่อยากให้ไปดูวิดีโออื่นมาก่อนอยากให้ไปเจอคำตอบไปเกาะกลุ่มอะไรบางอย่างของท่านเองมาก่อน พูดง่ายๆผมอธิบายแบบสั้นลัด ง่ายๆคือการที่เราไปมีอาการทางจิตที่ดีกับตัวเลือกตรงหน้ากับตอนนี้ห้วงนี้จริงๆจะมีกระจิตกระใจที่ดี งานแบบนี้เราจะมีอารมณ์ความรู้สึกดียังไงกิจกรรมตรงหน้าแบบนี้เราจะทำยังไงรวมถึงการที่เราเตรียมพร้อมที่จะก่อตัวพลังดีไว้รองรับโอกาส ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นโอกาสที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกท่านไปทำมันมาแล้ว แต่ คือไม่ดีเราก็ปรับมัน เจออะไรดีๆเราก็ จำมาใช้ เรียนรู้จากมันมันเป็นอย่างนี้ครับชีวิต เป็นเหมือนลักษณะของสูตรสำเร็จผมจะอธิบายเป็น2ขาหลักๆแล้วก็มีขาเสริมเข้ามานะครับเสริมได้ตลอดเลยนะครับ2 บวก 1แล้วกันนะครับไม่ใช่3ขานะครับ ไอ้2ขาแรกก็คือไอ้ที่บอกว่าเรามีกระจิตกระใจที่ดีก่อตัวพลังดีได้ตลอดตอนนี้ห้วงนี้เก็บเกี่ยวพลังดีมีกระจิตกระใจมีความรู้สึกที่ดีมีอาการทางจิตที่เหมาะสมปรับให้ดีนะครับเพื่ออะไรครับ เป็นการเล่นง่ายๆแค่ นาทีเดียวแค่วินาทีเดียวที่เราจะไปเข้าจุดดีๆแน่นอนมันมีการ เลือกด้วยบางอย่างมันต้องเลือกบางอย่างมันต้องสร้างสรรค์บางอย่างนิดเดียวนะครับแต่ทั้งหมดคืออะไรครับ ตัดมาที่คำว่าแค่วินาทีเดียวหรือ ไม่กี่อึดใจอ่ะที่เราจะกระโจนเข้าไปทำอะไรบางอย่างด้วยจิตใจที่เหมาะสม กับมันแน่นอนมันคือการมีกระจิตกระใจที่จะทำมัน มันเป็นอย่างนี้ครับไอ้ช็อตแรกช็อตเล็กๆเนี่ย ขอให้เราไปเข้าจุดจะดีด้วยอาการทางจิตที่เหมาะสม อันนี้เราต้องคุยกันความเป็นจริงเคยเห็นไหมครับคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยอยากทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้จะทำอะไรเลยนะครับแต่ สำหรับพวกเราที่ทำการบ้านมานานก็จะรู้ว่า จากวิดีโอที่ผ่านมาคือบางอย่างเราไม่ชอบหรอก แต่ถ้าเราไปทำแล้วทำใจให้ชอบมีความสุขสนุกกับมัน มันอาจจะเสริมสร้างคุณสมบัตินิสัยดีๆความคุ้นเคยประสบการณ์ที่ดีให้กับเราก็ได้มันเหมือนกับบุคคลหนึ่งเขาไม่ใช่คนดีเลยแต่ค้าขายกับพ่อแม่มาตลอดคุณแม่ใช้ขายของให้มาตลอดเขาก็เลย เขาเรียกอะไรเคยชินกับการค้าขายและจับจุดการค้าขายบางอย่างได้ดี นั่นแหละนะครับทุกอย่างมีการก่อตัวประเทศสิงคโปร์วอร์เรน บัฟเฟตต์ พระพุทธเจ้านะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีจุดเริ่มต้นและก่อตัวมาตามลำดับแต่หัวใจสำคัญของขาที่หนึ่งเนี่ย ก็คือขอแค่ไปเริ่มแล้วไปเริ่มให้ดี คนที่ไปทำบ่อยๆก็จะสามารถเข้าจุดแล้วสตาร์ทได้ดีได้ง่ายอะจุดนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำอธิบายของผมแต่เป็นคำอธิบายของท่าน และคุณสมบัติตรงนี้นิสัยตรงนี้ การที่ไปเริ่มอะไรได้เร็วได้ทันทีเริ่มแบบดีๆได้ดีอาการทางจิตที่ดีมีกระใจที่ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วสมมุติว่ามันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วจากนั้นครับ พอเราไปเข้าจุดแล้วเนี่ย การที่เรายังคงรักษาอาการทางจิตที่เหมาะสม หรือจะไม่เหมาะสมก็แล้วแต่แต่เราเรียนรู้ จากการทำงาน จากการทำเรื่องอะไรที่มันยาวๆนานๆเราเรียนรู้จากมันพร้อมกับปรับ ให้เกิดอารมณ์อาการที่เหมาะสมถามว่าสิ่งนี้ผมเจอจากอะไรวันนี้แหละผมอัดวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปกะจะทำความสะอาดรถยนต์ด้วยการเป่าฝุ่นข้างในออก ด้วยโบรเป่านะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยไอ้ตรงไอ้ระหว่างทางขึ้นบันไดเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ทำความสะอาดมานานผมก็มาเป่าเฮ้ยมันยากนะเป่าแล้วมันก็กลับเข้ามาแต่ใจที่เราอึด เราไม่ได้ยอมแพ้มัน เราก็หาวิธีทำให้มันสะอาดอยู่นั่นแหละคือผมไม่ใช่นักทำความสะอาดไงเราไม่ได้ทำตรงนี้มานานแล้ว โอ้โหมันยากอยู่นะทุกท่านครับ ไอช็อตที่1ขอแค่พาตนเองไปทำจะเป็นแค่วิเดียวแค่ไม่กี่นาทีที่เราก้าวไปทำมันไปอ่านหนังสือไปทำอะไรก็แล้วแต่ จากนั้นเนี่ยความสามารถในการเผชิญปัญหาเผชิญความยากลำบากแล้ว เรายังอยู่กับมัน เรายังทำมันนี่เป็นห้วงหนึ่ง นะครับเดวิดเบคแฮม ไม่ได้มีชีวิตที่สวยหรูตลอดการอึด การแบบ จ่ายเวลาการเพิ่มเวลาพิเศษให้กับการเตะฟุตบอล เขาไม่ได้สวยหรูตลอด แน่นอนบางทีเขาอาจจะฉุกคิดด้วยซ้ำไปว่าไปเล่นสนุกเหมือนเพื่อนดีกว่าแน่นอนเขาต้องมีเวลาที่ไปเล่นสนุกด้วย แต่ทุกท่านครับ รางวัลจะเกิดขึ้น การเรียนรู้สำคัญจะเกิดขึ้นคุณสมบัตินิสัยหลายๆอย่างจะเกิดขึ้นในขาที่2นี้ที่เราไปทำไปอึดขาแรกคือการถอดถอนตนเองจากออกจากสภาพเดิมๆออกจากสภาพที่มันเป็นอยู่แล้วมันไม่สร้างสรรค์นั่นแหละมาเข้าจุดเสร็จปุ๊บอึดกับมันให้นานหน่อย ท่านไปกระจ่างสองขานี้ด้วยตนเองส่วนขาที่3คืออะไรครับคือการเติมแต่งครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความงดงามเป็นสิ่งดีๆเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จเป็นการทำให้การใช้ชีวิตเป็นการสร้างสรรค์เกมชีวิต ให้มันน่าเล่น ให้มันน่าอยู่ ให้มันน่าอยู่กับเกมนั้นนะครับเกมชีวิตก็ไปลงรายละเอียดเอาเองที่ผมพูดเพื่ออะไรครับ หวังพึ่งพาการที่พวกเราทั่วไทยเนี่ยจะเข้าถึงการปลุกและปลูก ไอ้พลังดีๆขุมพลังดีๆของคนเข้าถึงขุมพลังปลูกขุมพลังให้งอกงามดีจากแก่น นึกภาพไอ้ใครที่ถนัดมโนมายึดที่นะครับก็นึกถึงภาพ จุดดีๆเล็กๆที่ทรงพลังในตัวเราแก่นแท้ เป็นแกนพลังดีๆ พลังดีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมดีๆกระจายไปอันเนี้ยแล้วแต่ใครไม่มีมโนก็ไม่ว่าแต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้สูตรเนี้ยไอ้ปั้นจุดเข้าจุดสตาร์ทได้เร็วสตาร์ทแบบดีๆได้เร็วการที่เราเผชิญแล้วก็สร้างสรรค์เนี่ย ได้นานพอจากนั้นเนี่ยขาย่อยที่3ซึ่งมันอาจเป็นขาใหญ่ก็ได้ก็คือเจออะไรดีๆแล้วเราสร้างสรรค์ นะครับแล้วเรานำมาเติมเต็มเติมแต่งติดเครื่องติดอาวุธติดอาวุธทางปัญญา ติดไอโอกาสให้กับกิจการของพวกเรามันทำได้หมด นะครับติดเครื่องกลมเกลียวดีกลไกดีนะครับ จิตใจดีไปทำดีแล้วไอ้จิตใจดีและทำดีเนี่ยมันงอกงามตลอด นึกให้ดีแล้วไปแสดงออกให้ดีทุกท่านครับ ขอให้พวกเราทุกคน ลองดูสักตั้งหนึ่ง ชีวิต เราเลือกได้นะครับเป็นทางเลือกของชีวิตของเราเอง ผมอธิบายได้ไม่ดีแต่ผมพร้อมที่จะรับฟังการอธิบาย2ขาบวก1นี้ จากปากทุกคนผมก็เพิ่งเจอคนเราอ่ะเหงื่อไม่ออกอ่ะ <laughs> บางทีเราไม่เรียนรู้เนาะอย่างวันนี้ผมก็เหงื่อออกขยับแล้วแบบ มันเป็นงานที่ นี่คือฝุ่นนะครับ ผมก็ใส่แมสอะไรหลายอย่างโอ้โหฝุ่นมันเยอะเกิน ก็ต้องใส่แมสนะครับก็ นั่นแหละไม่ลองไม่รู้นะครับ เวลาที่เราไปเผชิญความยากลำบากเนี่ยรสชาติของมันมันเหมือนกับเอ้ยทำไมต้องไปเหนื่อยด้วยแต่พอเราเวลาไปเหนื่อยแล้วเนี่ยเวลาผ่านความเหนื่อยแล้วเนี่ยความภูมิใจการเรียนรู้อะไรบางอย่างมันจะเกิดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน นะครับที่จะไปเผชิญชีวิต แบบที่มันง่ายๆมันไม่มีอะไรหรอกไอ้สองขานี่ไม่มีอะไรมันไม่ใช่โครงการพันล้านแต่มันอาจจะเป็นโครงการที่ใหญ่กว่าโครงการพันล้านก็ได้ แต่มันคือการใช้ชีวิต แบบสร้างสรรค์เราจะใช้ชีวิตแบบใช้เงินไปแล้วก็ใช้เงินหมดมันไม่ผิดนะครับมันไม่ผิดแต่การที่เราสวมหัวใจเจ้าสัวนิดนึง ไปสร้างความกลมเกลียว เป็นกิจการที่ดี นำไปสู่การที่เรามีกลไกที่ดี ร่วมกันเป็นกลไกดูดเงินเข้ามาแล้วทำให้เราได้ใช้เงิน อย่างมีความสุขและเบาใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะผมก็หวังพึ่งพา วันหนึ่งอ่ะอีกไม่นานอ่ะไม่นานมากนะครับผมจะจากโลกนี้ไปแปลว่าอะไรครับไม่ใช่ว่าแค่กลุ่มของผมที่จะมีความกลมเกลียวและกลไกดีไม่จำเป็นนะครับ เอาเป็นกลุ่มของท่านมันคือความภูมิใจที่เรา ไม่รู้ว่าเราตายไปเราจะ เห็นไหม นะครับแต่ ไม่มีอะไรที่คนสร้างไว้เราไม่ได้ นะครับ บุญกุศลสร้างไว้เถิดนะครับส่วนจะได้หรือไม่ได้ยังไงนั้นน่ะ ตายไปก็ไม่รู้เอาอะไรไปก็แล้วแต่นะครับไอ้เรื่องพวกนั้นนะแต่ผมเชื่อมั่น นะครับว่า ไม่เกี่ยวกับตัวผมแต่เกี่ยวกับพวกเราที่ไปสร้างความกลมเกลียวที่ดีกลไกที่ดีด้วย2ขาบวก1ไอ้2ขาบวก1มันคืออะไร ก็ไม่รู้แต่มันคือไอ้คนนั้นอ่ะเขาไปอ่านหนังสือ แล้วอ่านหนังสือเสร็จเขาอ่านหนังสือจนจบแล้วได้ประโยชน์จากการอ่านหนังสือนั้น แถม เขาสามารถเติมความรักรู้สึกดี ความเคยชินที่ดี กับรู้สึกว่าอ่านหนังสือแล้วเขาภูมิใจได้ ผมไม่เคยทำความสะอาดบ้านตรงด้านล่างนี้หรอกนะครับก็จะมีคนมาทำแต่วันนี้ผมทำเอง ผมรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย แต่ ผมไม่ได้เลิกล้มผมทำจน มันสะอาดแล้วผมก็มาอัดวิดีโอเนี่ย นะครับทำจนสะอาดแล้วมาอัดวิดีโอแล้วผมก็จะเป่าฝุ่นที่รถต่อเนี่ย นะครับถามว่าทำไมไอ้ทำเสร็จแล้วต้องมาอัดวิดีโอก่อนก็เดี๋ยวผมจะ ไปเป่าฝุ่นในรถผมก็จะให้ ขึ้น YouTube อ่ะลง YouTube นะครับในขณะที่เป่าฝุ่นในรถเสร็จแล้วผมก็จะไปทำบุญไปทำธุระของผม ส่วนจะได้ทำบุญหรือเปล่าก็แล้วแต่ พวกพ้องว่าจะทำบุญหรือจะไปพักผ่อน ก็แล้วแต่นะครับผมตามใจเพราะว่าผมขอบคุณชีวิตของผมนั่นแหละนะครับมันมีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเคยเห็นไหมครับคนที่ทำงานแล้วไม่รู้จะทำอะไรแต่ไปทำไปเซตงานนี้มันต้องเขียนออกมานะเขียนให้ชัดเจนนะ แล้วก็ทำเสร็จดูเอ้ยเราทำได้ดีกว่านี้ไหมคืองานมันเสร็จไปแล้วนะดูตรวจสอบเราจะเคยชินกับการตรวจสอบมัน แล้วงานลักษณะนั้น ครั้งต่อไปเราจะทำได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าเราเลยเคยเขียนเคยจดเคยลงรายละเอียดเคยแก้ปัญหาเคยตรวจสอบมันนั่นแหละนะครับแต่ประเด็นของมันก็คืออะไร ไอ้ช็อตที่หนึ่งเนี่ยเราไม่รีรอ เฮ้ยสนุกงานมันใหญ่ใช่ไหม มันเหมือนกับมีอาการที่จะกัดกินมัน งานบางอย่าง ทำไปผ่อนคลายไปมีความสุขไปก็ได้ นะครับบางทีทำงานด้วยจิตว่างก็ได้มันทำได้หมดไงก็คืออะไรอ่ะอ๋อมันก็คือกิจกรรมหนึ่งที่เราจะคมๆกับมันตั้งแต่ต้นจนจบน้องๆจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเอาสูตรน้องดามมาใช้ดีกว่าเอาสูตรคุณดามเนี่ยมาใช้ดีกว่าผมจะอ่านหนังสือแล้วนะ ทำใจให้เหมาะสมที่จะอ่านหนังสือหน่อยจากนั้นไปอ่านหนังสือให้มันนานพอแล้วก็ตรวจสอบการอ่านหนังสือพัฒนาการอ่านหนังสือไปเรื่อยจนการอ่านหนังสือเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆสำหรับฉันแต่มันไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือไงมันคือทุกอย่าง เวลาที่เราไปเจอตัวเลือกในฝันโอ้เนี่ย ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรโอ้ยไปลองเล่นกับการก้าวไปสู่ตัวเลือกในฝันความสำเร็จในตัวเลือกในฝันของเราดีกว่าก็แค่1วิแค่5นาทีไม่เกินนั้นที่เราจะพาตัวเองไปทำจากนั้นเรียนรู้การทำจนมันเสร็จ พร้อมกับเติมเต็มการทำให้ดียิ่งขึ้นเข้าไปโอเคไหมครับผมก็เพิ่งรู้บางคนบอกว่ามึงอัดวิดีโอทำไมแต่การอัดวิดีโอนี้ มันทำให้ผมเจอ วิธีการ เจออะไรบางอย่าง แล้วผมก็มาฟังเอง ผมไม่ได้ฟังซ้ำวิดีโอทุกวิดีโอ บางวิดีโอผมไม่กดเข้าไปดูด้วยซ้ำไป แต่ ผมเรียนรู้ จากการที่อัดวิดีโอนี่แหละ แล้วถามว่าอัดวิดีโอทำไมต้องอัดวิดีโอ จะให้ผมไปเรียกลูกมาแล้ว <laughs> มาสอนลูกตลอดเวลามันก็ไม่ได้ แต่วิดีโอลูกสามารถดูได้ตลอด ผมมีลูกครับ ผมมีเพื่อนร่วมงานครับ ผมก็บอกว่านี่แหละ ไปลองเซตดู ปัญหาคืออะไรครับ ขาที่หนึ่งเนี่ย คนเรากว่าจะไปทำมัน พอไปทำมันเสร็จปุ๊บ ไออารมณ์ค้างขาที่หนึ่งที่ไม่อยากทำยังอยู่เลย แล้วก็มาเล่นกับความไม่อยากทำความกักความเชิง บางทีเรียกมานั่งคุยกันเพื่อทำงานเนี่ย ใจเขายังไม่มาทำเลย พี่ก็ มีกระใจใจมา อันนี้ใจมาจัดเต็มเลย เข้าจุดสตาร์ท แปลว่าอะไรครับ คนบางคนกว่าใจจะมาเนี่ย โอ้ย นาน จนประชุมเสร็จ จนทำงานเสร็จใจยังไม่มาเลย ก็มีนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย มูลค่ามหาศาลเลย ใจมาภายใน ไม่เกิน3นาทีแล้วกัน แต่ทุกวันนี้ผมว่า วิเดียวมาแล้วนะครับสำหรับบางเรื่องเนาะจากนั้นเนี่ย เราไม่เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก แต่คนที่เคยทำงานจนสำเร็จ add on เติมสิ่งดีๆเข้าไป ทุกท่านครับ ไอ้ของพวกนี้ ไม่ลองจะไปรู้ไหมล่ะ <laughs> ต้องลองนะครับ ต้องลองจริงถึงจะรู้ถามว่าพูดมานี้ด้วยอะไรด้วยความรักจริงๆ ถามว่าแนวคิดที่ทำให้ คนสังคมกลุ่มทีมงานกลุ่มคนชาติบ้านเมืองและโลกใบนี้ดีขึ้นเนี่ยได้กล่าวไว้หมดแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆผมเองก็จะไม่กล่าวซ้ำ แต่จุดเนี้ย2ขาบวก1เนี่ย มันใช้ได้จริงๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ วิธีพิสูจน์ทำไงครับบอกต่อวิดีโอนี้ไป วิดีโอหมายเลข553เนาะ บอกต่อไปเลยครับ แล้ว ให้เขาเรียกว่าคนกลุ่มใหญ่ได้ลองพิสูจน์ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ เพิ่งรู้จริงๆเพิ่งรู้นะครับ